สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ นักวิเคราะห์นั้นเขาออกมาวิเคราะห์ในมุมมองที่น่าสนใจนะครับว่าเวลานี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นกำลังปิดยุคที่ ประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนและมิคาอิลกอร์บาชอฟเริ่มต้นไว้โดยระบุว่าสงครามเย็นสิ้นสุดลงด้วยเงื่อนไขของสหรัฐแต่ยุคสงครามเย็นจะไม่เป็นเช่นนั้นอีกนะครับนั่นคือหลังยุคสงครามเย็นจะไม่เหมือนเดิมในขณะเดียวกันนั้นรัสเซียนั้นก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ที่ออกมากล่าวหาว่ารัสเซียจีนและก็เกาหลีเหนือนั้นสมคบคิดกันเพื่อต่อต้านสหรัฐ เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับที่ผมนั้นนำเสนอกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน มีนักวิเคราะห์นะครับที่ชื่อว่าฟรยอดอร์ ลูเคียนอฟนะครับ ได้เสนอมุมมองที่น่าสนใจว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกำลังปิดยุคที่ประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนและมิคาอิลกอร์บาชอฟเริ่มต้นเอาไว้ การพบปะกันระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่รัฐ阿拉สกาในเดือนสิงหาคมถูกมองว่าเป็นจุดสิ้นสุดของยุคสมัยที่ประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนและผู้นำสหภาพโซเวียตอย่างมิคาอิลกอร์บาชอฟได้ร่วมกันสร้างขึ้นซึ่งเป็นการเปลี่ยนผ่านจากโลกที่มีขั้วเดียวมาสู่ระเบียบโลกใหม่ที่มีหลายขั้วอำนาจ ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 สหรัฐและสหภาพโซเวียตต่างเผชิญกับความเหนื่อยล้าจากภาระการแข่งขันทางอำนาจโดยขณะที่การนำของสหภาพโซเวียตกำลังอ่อนแรงลงการขึ้นสู่อำนาจของกอร์บาชอฟได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนับตั้งแต่ปี 1945 การประชุมสุดยอดระหว่างโรนัลด์เรแกนและมิคาอิลกอร์บาชอฟตั้งแต่ที่กรุงเจนีวาในปี 1985 จนถึงที่เกาะมอลตาในปี 1989 มีจุดมุ่งหมายเพื่อยุติการเผชิญหน้าและสร้างระเบียบโลกใหม่ แต่เนื่องจากว่าความอ่อนแอภายในของสหภาพโซเวียตทำให้การออกแบบระเบียบโลกใหม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่สหรัฐและพันธมิตรส่งผลให้สหรัฐนั้นขึ้นเป็นมหาอำนาจโลกเพียงขั้วเดียว ปัจจุบันวงจรประวัติศาสตร์ได้ย้อนกลับมาอีกครั้งการประชุมที่阿拉สการะหว่างโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้สะท้อนบรรยากาศการเผชิญหน้าครั้งแรกระหว่างโรนัลด์เรแกนและมิคาเอลกอร์บาชอฟที่ผู้นำทั้งสองฝ่ายต่างตระหนักถึงความจำเป็นในการพูดคุยกันแม้จะมีความเข้าใจกันเพียงเล็กน้อยแต่ความแตกต่างที่สำคัญคือเรแกนและกอร์บาชอฟคือผู้ให้กำเนิดระเบียบโลกเสรีนิยมในขณะที่ทรัมป์และปูตินคือผู้ที่จะยุติยุคสมัยดังกล่าว นักวิเคราะห์ชี้ว่าความเหนื่อยล้าของโลกที่เคยตกอยู่ภายใต้อำนาจของสหรัฐในขณะนี้ไม่ได้ส่งผลให้ความต้องการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในสหรัฐเองเช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับสังคมโซเวียตในทศวรรษ 1980 โดยทรัมป์ตั้งเป้าที่จะย้อนกลับกระแสโลกาภิวัตน์และแทนที่ด้วยอเมริกาที่แข็งแกร่งกว่าโดยไม่ได้เป็นแนวคิดที่โดดเดี่ยวแต่เป็นแรงดึงดูดที่จะดึงเอาผลประโยชน์จากทุกทิศทางในทางกลับกันวิสัยทัศน์ของปูตินนั่นเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับแนวคิดอเมริกาต้องมาก่อนของทรัมป์โดยปูตินนั้นมองว่าจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนระเบียบโลกเพื่อยุติช่วงเวลาที่สหรัฐเป็นเจ้าโลกและสร้างระเบียบโลกแบบหลายขั้วอำนาจขึ้นมาใหม่ สิ่งที่โดดเด่นในปีนี้คือการกลับมาของแกนนำอำนาจรัสเซียสหรัฐในฐานะศูนย์กลาง ของโลกนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายไม่ได้คาดการณ์กันเอาไว้แม้ว่าจีนนั้นจะเป็นศูนย์กลางที่สำคัญแต่การเจรจาระหว่างทรัมป์และปูตินกลับเป็นผู้กำหนดทิศทางการเมืองโลกอีกครั้ง ความแตกต่างที่สำคัญอีกประการคือในครั้งนี้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วกว่า 40 ปีแล้ว 40 ปีที่แล้วสงครามไม่ได้อยู่ในภาวะสงครามเย็นอีกต่อไปแต่เป็นสงครามจริงที่มีการเผชิญหน้ากันและกระบวนการที่เริ่มต้นขึ้นใน阿拉สกาก็จะเดินหน้าเร็วกว่าที่เจนีวาโดยผลลัพธ์ที่ตามมาจะตรงกันข้ามกับยุคของโรนัลด์เรแกนซึ่งสหรัฐเป็นผู้ชนะและกลายเป็นขั้วอำนาจเดียวในขณะนี้จะไม่มีการยอมแพ้แต่จะเป็นการปรับเปลี่ยนเวทีโลกแทน สงครามเย็นยุติลงด้วยชัยชนะของโรนัลด์เรแกนและการยอมจำนนของมิคาอิล กอร์บาชอฟแต่ในครั้งนี้จะไม่มีการยอมแพ้มีแต่การจัดระเบียบใหม่สหรัฐนั้นยังคงแข็งแกร่งแต่ไม่เต็มใจหรือว่าสามารถแบกรับค่าใช้จ่ายเป็นเจ้าโลกได้อีกต่อไปส่วนมหาอำนาจอื่นๆอย่างรัสเซียและจีนก็แข็งแกร่งพอที่จะยืนยันในตำแหน่งของตัวเองการต่อสู้เพื่อสันติภาพได้กลับมาอีกครั้งและกำลังจะกลายเป็นตัวกำหนดยุคสมัยโดยไม่จบลงด้วยการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขแต่จะจบลงด้วยการสร้างสมดุลอำนาจใหม่ที่ถูกกำหนดโดยพลังและความจำเป็น ในขณะเดียวกันนั้นทางด้านฝั่งของยูริอุชาคอฟที่ปรึกษาของประธานาธิบดีรัสเซียนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของรัสเซียหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์ข้อความผ่าน Truth Social กล่าวหาว่ารัสเซียจีนและเกาหลีเหนือสมคบคิดต่อต้านสหรัฐระหว่างพิธีสวนสนามเฉลิมฉลอง 80 ปีวันแห่งชัยชนะเหนือญี่ปุ่นที่กรุงปักกิ่ง ซึ่งทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเข้าร่วมเคียงข้างกับสีจิ้นผิงและคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ ยูริอุชาคอฟบอกว่าหวังว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะพูดติดตลกมากกว่าเพราะไม่มีสมคบคิดหรือวางแผนใดๆทั้งสิ้นผู้นำทั้ง3ต่างเข้าใจบทบาทของสหรัฐและทรัมป์ในสถานการณ์โลกพร้อมย้ำว่าต่างฝ่ายต่างทราบดีถึงบทบาทและความสำคัญของสหรัฐในเวทีระหว่างประเทศ โฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียอย่างดมิทรี เปสคอฟกล่าวด้วยว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นอาจหมายถึงสมคบคิดในเชิงเปรียบเปรยเท่านั้นไม่ได้มีการจัดตั้งแผนการใดๆที่จะเล่นงานสหรัฐแต่อย่างใด เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นผู้นำทั้ง3ได้ร่วมพิธีสวนสนามกลางกรุงปักกิ่งหลังสิ้นสุดการประชุมเซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization หรือว่า SCO ซึ่งปูตินหารือทวิภาคีกับคิมจองอึนและผู้นำหลายชาติรวมทั้งแลกเปลี่ยนในเรื่องของความมั่นคงพลังงานและยุทธศาสตร์ในภูมิภาค สำหรับความสัมพันธ์3ประเทศนักวิเคราะห์ชี้ว่าความร่วมมือระหว่างรัสเซียจีนและเกาหลีเหนือมีทั้งมิติยกระดับความมั่นคงเศรษฐกิจและการทูตอย่างเป็นระบบแต่ยูริอุชาคอฟและทางรัฐบาลรัสเซียนั้นเน้นย้ำนะครับไม่มีการสมรู้ร่วมคิดหรือว่าจัดตั้งพันธมิตรเพื่อคุกคามสหรัฐแต่อย่างใด ตามที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นได้โพสต์กล่าวหาเอาไว้ การแปลต้นฉบับภาษาอังกฤษของข่าวนี้ที่มีความถูกต้องในโครงสร้างและเนื้อหานะครับแต่ว่าสิ่งที่ สำคัญนั้นเนี่ยครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวว่า สิ่งที่ หลายฝ่ายนั้นกำลังจับตามองโดยการแปลคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์นั้นออกมาในลักษณะของการเป็นศัตรูซึ่งกันและกันซึ่งยูริอุชาคอฟบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกันแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับ สิ่งที่รัสเซียแล้วก็จีนรวมถึงคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือกระทำร่วมกันนั้นแค่เป็นการแสดงออกในเวทีทางการเมืองโลกเท่านั้นแต่ไม่ได้มีการวางแผนใดๆในการที่จะเล่นงานสหรัฐอเมริกาและก็คาดว่าสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นพูดออกมาหรือว่าโพสต์กันออกมานั้นเป็นเพียงแค่การเปรียบเปรยเท่านั้นเพราะว่าตอนหลังโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็บอกนะครับว่าอย่างไรก็ตามจีนนั้นก็ยังต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาและเขาเองนั้นก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนรวมถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียโดนัลด์ทรัมป์นั้นยังได้กล่าวย้ำกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าตัวเขายังจะโทรศัพท์หาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในสัปดาห์หน้าเพื่อที่จะพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนด้วยนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศเหล่านี้เนี่ยครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับเข้ามาแล้วกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นผมจะมีเรื่องราวข่าวสารนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ความขัดแย้งจากทั่วทุกมุมโลกนะครับรวมถึงสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศสถานการณ์ เรื่องของข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับความรู้ทางด้านเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์เรื่องของวิทยาศาสตร์นวัตกรรมต่างๆนำมาฝากให้คุณผู้ชมนั้นในทุกๆวันเข้ามาแล้วก็สมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ100 บาทหรือว่าจะร่วมสนับสนุนเป็นซุปเปอร์สติกเกอร์ก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็ 169-342-5111 นะครับ 169-342-5111 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสามารถร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ